สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนนักสะสมคนรุ่นใหม่ ที่ติดตามให้กำลังใจช่องสมาคมชาแนลมาโดยตลอด นะครับก่อนอื่นนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อ เพื่อนๆจะไม่พลาดคลิปเกี่ยวกับเหรียญแปลกเกี่ยวกับเหรียญหายาก นะครับ เกี่ยวกับเหรียญที่มีราคาซื้อขาย นะครับ ครับก็ฝากช่องอีก2ช่องนะครับ เป็นช่องเครือข่ายของช่องสมาคมชาแนลนะครับก็คือช่องธนพัฒน์ชาแนล ช่องรุ่งเรืองชาแนล2513นะครับทั้งสองช่องนี้ก็ทำคลิปเกี่ยวกับเหรียญ นะครับประกาศรับซื้อเหรียญ เหรียญที่มีความนิยม เหรียญที่มีราคาเหรียญแปลกเหรียญพศเหรียญผลิตน้อย นะครับ ก็ฝากสองช่อง ด้วยนะครับ ครับก็มาชมเหรียญที่จะมาประกาศรับซื้อ ในคลิปนี้นะครับ เหรียญนี้นะครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะครับ เป็นเหรียญ ปีพ.ศ. 2546นะครับชนิด5 บาทของรัชกาลที่9นะครับ นี่คือส่วนหนึ่ง นะครับที่ยังเก็บสะสมอยู่ นะครับ แต่อีกส่วนหนึ่ง ที่ขายไป นะครับก็ หลายเหรียญพอสมควร นะครับ ที่นำมาทำคลิปนี้นะครับหลายๆเหรียญ ก็เป็นการแสดงให้เพื่อนๆ เห็นว่า ทางช่องสมาคมชาแนล มีจริง รับซื้อจริง นะครับซื้อไม่อั้นด้วยนะครับสำหรับเหรียญ5 บาท 9 เหลี่ยมของรัชกาลที่9พระเศียรเล็ก ปีพ.ศ. 2546 แบบนี้ นะครับ ก็จะให้ชมนะครับจะให้เพื่อนๆชมนะครับเดี๋ยวว่าไม่จริง นะครับ นี่ครับปีพ.ศ. 2546 นะครับ เป็นเหรียญที่ผลิตน้อยนะครับผลิตประมาณ 180,000 เหรียญประมาณนี้นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ถือว่าผลิตน้อยก็แล้วกันนะครับเป็นเหรียญที่ผลิตน้อยเป็นเหรียญที่หายากนะครับ เหรียญที่1นะครับเหรียญที่1ก็ มาชมเหรียญที่2นะครับใช่เป็นปีพ.ศ. 2546 ไหม นะครับ ก็เป็นปีพ.ศ. 2546 เหมือนกันนะครับ46เหมือนกัน นะครับ เป็นเหรียญที่2 นะครับก็มาชมอีก2เหรียญ นะครับว่าใช่ เหรียญปีพ.ศ. 2546 ไหม นะครับ46นะครับ2546นะครับ2546นะครับ เพื่อนได้ชมไปแล้วนะครับ4เหรียญ ต่อมานะครับก็เป็นอีก2เหรียญนะครับ ก็ปีพ.ศ. 2546 ปีพ.ศ. 2546 นะครับ เป็น6เหรียญแล้วนะครับ อันนี้ก็2เหรียญนี้ก็เป็นปีพ.ศ. 2546 นะครับปีพ.ศ. 2516 นะครับ เป็น8เหรียญแล้วนะครับ สุดท้ายนะครับ ก็ปี 2546 พ.ศ. 2546 เหมือนกัน นะครับ ปีพ.ศ. 2546 เหมือนกัน นะครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆถ้ามีนะครับ เหรียญชนิด5บาทปีพ.ศ. 2546 นะครับก็ส่งรูปมาประเมินราคา กับทางช่อง ของเรา ช่องสมาคมชาแนล นะครับ รับซื้อจริง นะครับรับซื้อจริง คือทางช่องของเรารับซื้อจริงนะครับ ทางช่องของเราก็ ผมเองนะครับก็ชอบเหรียญ นะครับ ทั้งแลกเหรียญมาคัด ทั้งซื้อ นะครับ แล้วก็ทั้งขาย นะครับขายแบ่งปันให้กับ หลายๆช่องที่ประกาศรับซื้อ นะครับ ก็ การซื้อขายเหรียญนะครับแต่ละช่องนะครับถ้าเป็นลักษณะ เหรียญที่หายากเหรียญแปลกนะครับเขาซื้อจริงทั้งหมดทุกช่องนั่นแหละนะครับ เขาซื้อจริงทั้งหมดทุกช่อง นะครับไม่อยากให้เพื่อนๆไปรามาเขา นะครับ ถ้าเราไม่ชอบเราก็ ยังไม่เข้าใจนะครับคือ การที่จะ หาเหรียญปีพ.ศ.หายากผลิตน้อยนี่ ให้เจอให้มี มันก็ยากเช่นกันถ้าใจไม่ชอบ ประกอบกับไม่มีเวลาอีกนะครับ มันก็ใจไม่รักอีกนะครับมันก็ ยังไงก็หาไม่เจอ นะครับ1,000-2,000 เหรียญ 1,000-2,000 บาทไปแลกมาก็หาไม่เจอง่ายๆนะครับผมเองแลกมา วันหนึ่งวันหนึ่งนะครับ 30,000 บาท 40,000 บาทนะครับแล้วก็มาคัด ไม่เจอเลยก็มีนะครับ บางครั้งก็เจอนะครับไม่ว่าจะเป็นพศหายากไม่ว่าจะเป็น เหรียญพระเศียรตรงนะครับ ก็ส่วนมากผมจะเจอนะครับ ก็เป็นปีพ.ศ. 2546 นี่แหละ กับพระเศียรตรง อันนี้จะเจอบ่อยนะครับ2 ปีเหรียญชนิด1 บาท ปีพ.ศ. 2529 นะครับ จะเจอน้อยนะครับ แล้วก็พระเศียรขวางก็จะเจอน้อยนะครับไอ้พ.ศ. 2533 ชนิด 10 บาทนะครับ ผมก็ไม่เคยฝันหานะครับ ผมก็ไม่เคยฝันหาเนื่องจากว่าผลิตแค่100 เหรียญใครจะมีใครจะเจอนะครับ เท่าที่ทราบข้อมูลก็มีอยู่กับอาจารย์เจมอยู่เหรียญหนึ่งนะครับ 10 บาท 2 สี ปีพ.ศ. 2533 นะครับ ปีพ.ศ. 2529เป็นเหรียญชนิด 5 บาท สุพรรณหงส์นะครับ อันนี้ผมก็ไม่ฝันหานะครับ หายากเหรียญรุ่นเก่าๆแต่ก่อนละราคาแพงๆอ่ะหายากนะครับ ไม่มีนะครับ ผมก็หาแบบ 5 บาท 10 บาทก็ปีพ.ศ. 2541 นะครับ ผมก็ได้ประจำนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ติดตามช่องสมาคม ชาแนลนะครับ ดูคลิปให้จบนะครับ ติดตามไปเรื่อยๆ จะได้ข้อมูลข่าวสารในเรื่องของเหรียญนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ